หนึ่งวิธีสร้างความมั่นใจไม่ให้หายไปตลอดกาลจริงๆแล้วบ๊อบจะบอกเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องยากมากๆสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นใหม่ๆนะคะเวลาที่คุณมั่นใจอะไรแล้วเนี่ยพอทำไปสักระยะหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าความมั่นใจมันขาดไปมันหายไปเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้มันอยู่กับคุณไปตลอดกาลง่ายๆมากๆเลยค่ะก่อนอื่นนะคะคุณต้องตั้งเป้าหมายก่อน ตั้งเป้าหมายที่มันไม่ต้องแบบใหญ่โตมโหฬารมากแล้วคีย์คือคุณต้องทำให้สำเร็จคุณเชื่อไหมว่าคุณแค่สำเร็จครั้งเดียวคุณแค่พิชิตเป้าหมายครั้งเดียวในชีวิตของคุณแล้วมันจะถูกจดจำอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณเลยไม่ว่าคราวนี้คุณไปเจออะไรที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกไม่มั่นใจคุณทำแล้วคุณรู้สึกเหมือนแบบจะไปต่อได้ไหมจะดีหรือเปล่าแล้วคุณแค่กลับไปนึกถึงครั้งนั้นที่คุณยังทำได้เลยไม่ว่าคราวนี้คุณไปเจอปัญหาอะไรหรือคุณกำลังท้อแท้หรือคุณหมดความเชื่อมั่นในตัวเองคุณแค่กลับไปทบทวนเป้าหมายที่คุณเคยพิชิตแล้วสิ่งนั้นล่ะค่ะมันจะเป็นตัวผลักดันให้คุณทำงานต่อบอกตัวเองไว้เยอะๆฉันเก่งนะฉันเก่งแค่นี้คุณจะสร้างความมั่นใจต่อได้ตลอดชีวิตแน่นอนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย